สินสอดของฝ่ายหญิงที่ได้รับมาถือว่าเป็นรายได้ต้องถวายสิบลดหรือไม่จริงๆเรื่องการถวายสิบลดเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่กฎกติกาที่ต้องทำแต่เป็นสิ่งที่ควรทำพระเจ้าเปิดโอกาสเพื่อเราจะได้รับพระพรที่จะให้เราถวายแด่พระเจ้าเพื่อพระองค์จะอวยพระพรเรามากขึ้นทีนี้มันจะมีรายได้เข้ามาหลากหลายแบบเช่นคุณแม่ให้เงินเอาไปจ่ายค่าเทอมอันนี้อาจจะไม่เรียกว่าเป็นรายได้ใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องถวายสิบลดส่วนกรณีของสินสอดที่ได้รับมาเนี่ยจริงๆเขาคงไม่ได้ให้ผู้หญิงเนาะเขาให้คุณแม่ของผู้หญิงนะ <laughs> ก็เมื่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ได้รับมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะถือว่าเป็นสิ่งที่ลูกสาวหรือลูกเขยเนี่ยมอบให้เป็นที่ระลึกอันนี้ก็ถ้าไม่ถือว่าเป็นรายได้เป็นของขวัญที่ได้รับอันนี้ก็ไม่ต้องถวายสิบลดก็ได้แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าโอ้สิ่งที่ได้รับมาเนี่ยเป็นรายได้เป็นเงินพิเศษเป็นเงินที่พระเจ้าประทานให้แล้วรู้สึกว่าโอ้อยากจะถวายตอบแทนแด่พระเจ้าก็สามารถหักเป็นสิบลดแล้วก็ถวายแด่พระเจ้าได้ประเด็นมันจึงไม่ใช่ว่าอันนี้มันใช่หรือไม่ใช่แต่ประเด็นก็คือว่าเอ๊ะเราอยากจะมอบสิ่งนี้ตอบแทนพระคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้หรือเปล่าสมมุติเราได้รับสินสอดมาแล้วเราไม่ได้ถวายสิบลดเราถือว่าเป็นของขวัญได้มาแล้วไม่ต้องถวายสิบลดนั่นก็โอเคแต่ถ้ารู้สึกว่าโอ้นี่เป็นรายได้ที่เราได้รับมาแล้วก็รู้สึกว่าในพระคัมภีร์สอนว่าเมื่อมีรายได้มาเราควรนำ สิบเปอร์เซ็นต์ มาถวายแด่พระเจ้าเพื่อพระเจ้าอวยพรเรามีรายได้มากขึ้นเราก็ได้เอารายได้นั้นไปถวายแด่พระเจ้าอันนี้ก็สามารถทำได้จึงสรุปว่าสินสอดทองมั่นที่ได้รับมาถวายสิบลดหรือไม่ถวายก็ได้แล้วแต่มุมมองว่าเรามองว่าเป็นของขวัญหรือว่าเป็นรายได้ที่ได้รับครับ